สองกูรูชื่อดังฟันธงพรีเมียร์ลีกวันที่ สี่ วันที่ ห้า ธันวาคมนี้ แมนยูไนเต็ดไม่รอดแน่ไปเยือนอาร์เซนอล ส่วนลิเวอร์พูลนั้นเฉือนนิวคาสเซิล ขณะที่แมนซิตี้ยังไม่ฟื้น ฟังสองกูรูคริสซัตตันและพอลเมอร์สัน ฟันธงพรีเมียร์ลีกวันที่ สี่ วันที่ ห้า ธันวาคมนี้ คริสซัตตันนักวิเคราะห์เกมคนดังของ บี บี ซี สื่ออังกฤษ แสดงทัศนะถึงศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดกลางสัปดาห์ โดยเชื่อว่าลิเวอร์พูลทีมจ่าฝูงนั้นจะยังคงทำผลงานได้อย่างร้อนแรงโดยการบุกไปเอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดสองประตูต่อหนึ่งส่วนคู่บิ๊กแมตช์ที่อาร์เซนอลจะเปิดบ้านพบกับแมนยู เชื่อว่าเจ้าถิ่นจะชนะไม่ยาก สามประตูต่อหนึ่ง ขณะที่แมนซิตี้ยังคงไม่ฟื้นได้แค่เปิดบ้านเสมอกับน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์สองประตูต่อสอง และนี่ก็คือทัศนะของซัตตัน มาเริ่มกันที่วันพุธที่ สี่ ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด เอเวอร์ตันจะเปิดบ้านชนะวูล์ฟแฮมป์ตัน สองประตูต่อหนึ่ง แมนซิตี้เสมอกับน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์สองประตูต่อสอง นิวคาสเซิลจะแพ้ลิเวอร์พูลหนึ่งประตูต่อสอง เซาธ์แฮมป์ตันเปิดบ้านแพ้เชลซีศูนย์ประตูต่อสอง อาร์เซนอลชนะแมนยูสามประตูต่อหนึ่ง แอสตันวิลล่าชนะเบรนท์ฟอร์ดสองประตูต่อหนึ่ง มาตอนที่วันพฤหัสบดีที่ ห้า ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ฟูแล่มเปิดบ้านเสมอกับไบรตันหนึ่งประตูต่อหนึ่ง บอร์นมัธเสมอกับสเปอร์สองประตูต่อสอง ขณะที่พอลเมอร์สันอดีตกองกลางอาร์เซนอลที่ปัจจุบันผันตัวไปเป็นกูรูลูกหนังให้กับสปอร์ตกีด้ามองตรงกันว่าลิเวอร์พูลจะบุกไปเบียดชนะนิวคาสเซิลสองประตูต่อหนึ่ง ส่วนอาร์เซนอลจะถล่มแมนยูสามประตูต่อศูนย์ ด้านแมนซิตี้จะกลับมาคว้าชัยชนะแบบหื่นจับด้วยการเฉือนชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์สองประตูต่อหนึ่ง และนี่คือทัศนะของเมอร์สันวันพุธที่ สี่ ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด เอเวอร์ตันแพ้วูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์หนึ่งประตูต่อสอง แมนซิตี้ชนะนอตติ้งแฮมฟอเรสต์สองประตูต่อหนึ่ง นิวคาสเซิลแพ้ลิเวอร์พูลหนึ่งประตูต่อสอง เซาท์แฮมป์ตันแพ้เชลซีศูนย์ประตูต่อสาม อาร์เซนอลชนะแมนยูสามประตูต่อศูนย์ แอสตันวิลล่าชนะเบรนท์ฟอร์ดสองประตูต่อหนึ่ง มาต่อที่วันพฤหัสบดีที่ ห้า ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ฟูแล่มเสมอไบรตันสองประตูต่อสอง บอร์นมัธชนะสเปอร์สองประตูต่อหนึ่ง แฟนบอลพรีเมียร์ลีกคิดเห็นอย่างไรกับสองกูรูที่ออกมาให้ทัศนะฟุตบอลแบบนี้ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ
และสุดท้ายสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนั้นอย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูด้วยนะครับ